เติม
สวัสดีค่ะ มาเด้อจ้าเที่ยงนี้ได้ก๋วยเตี๋ยวไก่ชามใหญ่ๆ
พอแล้วนะ
บ่ได้กินหลายวันแล้ววันนี้ป้ากุ้งมาป้ากุ้งไปซื้อให้ได้กินสมใจแล
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค้
ว
แม่เติม
ค่ะ เอาเส้นอะไรลูกเอากับแม่ไหมล่ะ
แค่กับแม่ก็ไก่
เดี๋ยวตามโทรศัพท์เดี๋ยวตามโทรศัพท์แม่เดี๋ยวแบ่งให้น้องไม้ก่อนเอามาบัดดีทางนี้ลูก
สวัสดี สวัสดีค่ะป้าลุง
อืมน้องไม้จะกินก๋วยเตี๋ยวเผ็ดกับแม่แล้วของน้องไม้หมดแล้วมาขอแบ่งกับแม่
ขอขอลองชิมด้วย
มาขอแบ่งกับแม่เดี๋ยวแม่จะติดหวัดกับหนูลูก
ฮ่าฮ่า
ไม่มีไม้เส้นเหรอ
ป้าลุงหนูทำนี่ได้ด้วย อะไรอ่ะ ยีราฟ
อย่าเพิ่งเอาเยอะนะลูกเนาะมันจะเผ็ดเนาะ
ฮะ
แล้วพอแล้วข้อนี้ล่ะ
เดี๋ยวเอาไข่เอาไข่
อร่อยไหม
มาลิกโตเอมเบอริตี
อร่อยไหมเส้นสีเหลือง
ผมจะลงลูกผมจะลงก๋วยเตี๋ยวลูก
อเมริกา
อืมไม่รู้
กาแฟ
เส้นสีเหลืองอร่อยไหมน้องมีน
เหรอ
เพื่อนไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวมาหลายวันแล้ว
หนูเหรอ
อืมทั้งสองคน
น้ำอะไร
อ่ะน้องมีนมาใกล้ๆ
อ่ะลูกเอาไปลูกพี่ไม้เอาไปลูกอ่ะไปกินตรงนู้นเด้อคนเก่ง
น้ำปลาเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเส้นแม่
อย่ามันเผ็ดเห็นไหมมันเผ็ดโอ้โห
เออไปนั่งกินกับป้าจุ้ง นะ เด็กๆกินก๋วยเตี๋ยวกับป้าจุ้งเอาน้ำปลาออกสิลูกเอาน้ำปลาออก
มันก็ใส่น้ำปลานิดนึง
ไม่ต้องใส่คุณแม่ปรุงเค็มแล้ว
เครมแป๊กเลย
อืม
ตำกันแม่แปะ โร
อืม
แชะ พี่จะล้างเส้นแม่ให้มันสัก
อืม
ห้ามให้มันมีพริก เรามาลองชิมของปลากุ้งกันก่อน
ไม่มีก็ช่างเลยมันเผ็ดหรอกแค่นั้น
เออเออเออ
ไม่กินได้อยู่
นี่ก็เลยที่จะ
นี่ปลากุ้งดูน้ำกระเด็นมาถึงเลย
มาโอ้ย
ระวังมันวิ่งแล้วกิน
น้ำบ่ค่อยร้อน
นี่ก็ตักไปนะ อยากในลูกชิ้นหนู
มาด้วยจ้ามากินน้ำกัน
กินหนูหมดแล้วไก่
ในลูกชิ้น
ของป้ากุ้งปะ
เผ็ดนะมันมี
แล้วเขียนกอไก่ป้ากุ้งดูนะ
เอ้ยเอ้ย
ฮัลโหล ไม่มีน่ะ
อ๋อปลากุ้งปลากุ้ง
เขียน
สวัสดีค่ะก่อน
ของปลากุ้งเผ็ดไหม
สวัสดีค่ะเก่งสวัสดีค่ะ <laughs> เก่ง
อ้าว อร่อยไหม
อร่อยลูกแต่ว่าน้ำไม่ร้อนมันเลยเป็นแบบ
แม่แม่เอาเยอะแม่ต้องกินให้หมดนะ
จะหมดไหมหิวงั้นกินขนมไปชิ้นหนึ่งรอพวกหนู
น้องมีนเขียนกอไก่ดิเขียนไง
แล้วก็ไก่ปลากุ้งดูในกระดาษ
ไหนบอกเขียนเป็นเร็วๆเขียนให้ดูหน่อย
เอ้ย
ให้น้องเขียน
เอาดินสอนั่นไงดินสอลูกอ่ะ
น้องแขนงองูก็ขอไข่ได้แล้ว
อืม
อืม
แม่คุณรู้ไหมว่าเราเขียนขอไข่ได้แม่แม่ไม่เขียนขอไก่ให้หน่อย
เขียนกอไก่ก่อน กอไก่
ขอไข่ดูน้องนะนี่คือของน้อง
นั่นแหละ งองู กอไก่ก่อนกอไก่เขียนแบบไหนมีกอไก่เขียนยังไงเนี่ย
งองู อืมน้องค่ะ
ก็จะทำแบบนี้ค่ะ ถ้านายเสร็จ
น้องเขียนขอไข่เจอไหม
ตัวกอกอแบบนี้
แม่
อืม
ถ้าขอไข่ให้ป้ากุ้งดูหน่อย
งองูในหัวเข้า
อ๋อกุ้ง
กลม
บ้าน
รู้แล้วไหมก๋วยเตี๋ยวออกกินมาเนี่ยเขาใส่ไอ้กะหล่ำเนาะ
ง
แล้วหนูจะว่ากินมั่ง
กินเลยเหมือนผักลวก
อะไรอะ ว่าบ้านต้นคริสต์มาส
อ๋อว่าต้นคริสต์
ไม่ไม่ใช่มันเหมือนของต้นต้นคริสต์มาสดาวแล้วดาวเป็นสีนี้ก็ได้ ดาวต้องเป็นสีนี้
ลุกขึ้นกิน
ดาวต้องเป็นสีเหลือง
เขาไม่นอนกินลุกขึ้น
มีของเก้าอี้สีชมพูนะไปจักกันนะ
ไม้ก็กินดีๆเถอะมันจะหก
เอาไม่ถึงอะ
ตอนเช้าไม่ค่อยทำได้ค่ะกินตอนเช้าอร่อยอยู่
เราจะใช้ แต่ มีน
คุณลุงข้างบ้านคุยกับ แม่แกคุยเพราะเพราะ
มันว่าอะไรอ่ะ
กินดีๆลูกกินดีๆค่ะ
ป้ากุ้งคิดว่าน้องน่าจะว่าภาษาอังกฤษได้แล้ว
สามีเราจะ สามีเราจะจ้าจ้าเหมือนคุณลุง
ป้ากุ้งน้องจะน่าจะทำภาษาอังกฤษได้แล้วดู
อืม
ใช่ไหมมิน
น้องมีนอย่านอนกินลุกขึ้นมานั่งกินดีๆอืมลุกขึ้นมานั่งเขียนดีๆไม่นอนไม่นอนลูก
ร้อยคือคอนลูก
นี่ค่ะ
เร็วๆมีน
ชื่อใจ
ไม่เผ็ด
เผ็ดไหม
เผ็ดอยู่เมียใส่พริกมดหอเนาะ
อืมเผ็ดได้
ยังไม่ได้ลองชิมของป้ากุ้งเลย
อืมน้องมีนลุกขึ้น ลุกขึ้นนั่งกินดีๆอืม
หนูนั่งแล้ว
เขาไม่ให้นอนกินเป็นงู นอนกินเลย
กินลูกจะได้กินยากินแล้วจะได้พาน้องนอน
กลายร่างเป็นงูไม่ดี
ต้องออกจะมองเหมือนเช้า
แปดโมง เขามีโอมาอาทิตย์สองอาทิตย์
ก็
มีบอ
อืม
โอวันเสาร์ปกติจะออก ห้าโมงก็
อืมอืม อืม
ยูนิคอร์น
ยากกันนะ
ใครเขียนยูนิคอร์นอ่ะ
ขอมากก็ กลับมากับเขากระเท้ายังไง
อืม
อืม
อืม เขียน
ว่าเช้าดอกช่วงก็เช้าอยู่แต่ว่า
มันคอนมันคอน
แค่วันศุกร์วันเสาร์เราก็ขึ้นดึก
คอน
แม่ก็ขึ้นยุคแล้วทุกเช้าเรา
คอน No
หึ ก็ต้องเปลี่ยนอาทิตย์หน้าวันจันทร์
คอน คอน
จะมาทำข่าวแค่ทุกเสาร์เอง
คอน
อืม
คอน คอน
อืม
เราจะขับไป
บ่เคยมีแบบว่า
พี่
กลับบ้านกะเช้าหน่อยเลยพี่จงเจอเจอแต่ดันกลับมาเป็นกะดึกเนาะเดี๋ยวเป็นกะเช้าเนาะ
อืม
อืม
น้อง
มันบ่จวบอาทิตย์ที่แบบว่าเช้าอาทิตย์สุดท้าย
อืมอ่ะ
ตะวัน
น้องมีนะอ้าปาก
จะสามารถ
ใครใครเขียนยูนิคอร์น
ใครเขียนลูก
ใครเขียนเนี่ยใครเขียนยูนิคอร์นฝั่งเนี้ย
มาเด้อจ้า
หนูหนู ไม่พี่พี่
น้องมีนเขียนแบบนี้ได้เขียนเป็นไหมเนี่ย
เจ็บท้อง
มึงเขียนมันคอยเป็นเหรอ
อืม
แล้วก็หนูเป็นคนเขียนนะ
อืม
เขียนสวยไหม
อืม
F G H O J K
สวยสวย
นี่ น้องไม่ได้ชิชูอ่ะ
ไม่เล่นไม่เล่นค่ะ วันนั้นดึงจนมดดึงเล่นหมดเลยบอกคุณ
อ่ะ หนูจะกินน้ำซุป และทาชินั้นน่ะ ทำให้หนูน่าเกลียด คนเลย ชนะทุกคน yes เราชนะ กันเลย ตอนนี้เรามาลองชิมกันนะ ค่ะกิน เออ อ่า ไม่แบบเผ็ดเหรอ เออ เผ็ดเหรอ
อืม
ตะเกียบจะทิ่มตาหรอ
ไปใกล้พี่ขนาดตะเกียบขึ้นตา
อืม
ไปไป
ไม่เล่นไม่เล่น
ไป
หมดแล้ว อิ่มไหม อิ่มไหมหมูพอยังหมดแล้ว
นี่หนูอยากกิน
เอากับกุ้งอีกไหมไก่
ของน้อยเหรอ
อืม อืม
เอาน้ำเค็มหน่อย
พอแต่ลูกชิ้นลูกชิ้นหมูก็ให้หมดละ
หนู
กุ้งไปกินยักลูกเลยหายลูกหนู
ไม่นานให้ลูกเดียว
คนละลูกคนละลูกก็
ให้ลูกหมด
โอ้เจ็บชีวิตนะครับ
ไม่กินไก่ก็สั่งลูกชิ้นอยู่
อืม ลืมบอกว่าเอาแต่ลูกชิ้นเนาะ เคยสั่งให้ชิ้นยังอยู่เอาแต่ลูกชิ้น
อ่า
ได้ให้ตำรวจสองแปดลูก จะถับมาว่าลูกจะเท่าไหร่
มักจับ
เห็นน้องคนนึงไปกินมาน่ะหนูเอาแต่ลูกชิ้นอย่างเดียว
จ้าพูดได้
แล้วหน่อยบ่ค่อยชอบไก่บางที่แบบมาไก่นี่จะออกผสมเหนียวนะคุณ เขาเรียกไก่ไอ้เฮือที่แบบมาบ่บ่เชิงพันธุ์หรือบ่เชิงบ้านเขาไก่ผสมไก่ผสมบ่ บ่ใช่ไก่บ้านแท้บ่ใช่ไก่พันธุ์แท้อืม
เหนียวเหนียวมีแต่น้ำมัน
อืม กินลูกกิน
ไก่หมูก็ล่างล่างแล้วไก่หมูอะไรแบบเขาบอกไข่
ยูซุป มันจะไม่
ไก่ที่บ่มีไข่
มาบ้านตู้ดูในน้ำกันเลย
อืม
ดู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 
อย่าเล่นอย่าเล่น
ว่าดูเราอยู่ได้
งานบ่ร่อน
เราจะตัก
อืม
แล้วเราไปเมืองอ่ะ
นี่ไหม เล่นว่าเขาแล้ว
จ้า
หนูรักแม่หนูเวลาครู
กินได้กินไม่เอา
กับครูขี้เกียจ
รสเบอร์รี่
ปลากุ้ง โดนปลากุ้งดูโบราณปลากุ้งเลยตอนปลากุ้งมาถึงยังหอมอยู่เลย
ทั้งวันแล้ว
หอมก็ยังได้เหม็น
อืม
หนา
เริ่มติดติดติด
สุดปัดสุดปัดเหม็น
เบอร์รี่
อืม
ว้าว
หนูไปบ้านถ้าหนูไปบ้านพ่อเล่มจะมาเล่นกับหนูไหม
ครู
หืม
หนูรักจมูกด้วย
อือ
มากับมาแป๊บเดียวเดี๋ยวพอเพิ่นมาทวดเล่ม
หนูรักจมูก
มาพอชั่วโมงไอ้
หนูรักจมูก
ถูกพ่อตีก็เลยล้าง
ถูกพ่อตีก็ลอยลาง
อืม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 
เหรอ
ถูกพ่อ
อืม
แต่วันนั่นแหละวันที่สำคัญของวันเกิด
ตี
ถูกพ่อตีล้างเลย
อืมวันพ่อต
ก็หีนูหนูนั่ง
ขา
พ่อบีบคอ
หนู
อืมพ่อไม่ได้บีพ่อแค่บอกให้น้องล้างจมูก
พ่อตาปีบ
อืม
เข้าไปนี้
อืม
อืม
พ่อปาดคอแบบไหน
หนูหนักก็หนูไปไหน
อืม
ก็แย่แล้วหนูอยากกิน
โอ้หนูพักพักไอดูเต็มเลย
หนูอยากกิน
แม่ปะคุปะคุปะคุอย่าไปอย่าไปอย่าไปหนูหนู
อย่าวิ่งเถอะโอ้ย
ปะคุ
งานเลยจ้า
หนูไม่ได้
มามามาออกไปไป
แม่ยังไม่ได้กินหรอ
กินแล้วลูก
ไม่ถึง
แต่ของแม่ผักเยอะ
อะไรคะ
วันนี้ป้าใส่ผักเยอะเกิน
คือ
เวลา
ที่ตัวที่คิดว่ามึงเนอะ
หน้าปก
อะไรไม่กินค่ะ
แม่บอกหน่อย
เรสเบอร์รี่
ค่ะ
โอ้
เรสเบอร์รี่
โอ้ ปลาขึ้น
โอ้ยมันตื่นเต้นหลายมันตื่นเต้นหลาย
หนูอยากไปโลตัส
ก็รอพ่อหนูไง
อืม
หนูจะไป
รอพ่อ
ห้า
เพื่อกับพระครู
มาหมดยังหนูว่าน้ำมาถึงแม่เติมให้
แม่ไหนนะหนู
น้ำหนูอยู่นี่ลูก
อุ้ย
ไปไปอิ่มแล้วก็นอน
แม่นะ
สบายไปถึงว่าชายกินหมดเลย
อืม แม่ที่ช่วยแม่หน่อยแผ่นหนึ่งเดี๋ยวแม่กินเถอะ
เร็วนะ
น้ำอยู่นี่อยู่ข้างปลาจุ้งนี่ลูกน้ำกับปลาจุ้ง
นี่อยู่นี่ลูก มาเอาเร็วๆหิวก็มา
ไป
ค่ะ
เก็บของลูกมาจะได้นอน
เก็บให้เป็นระเบียบ
นั่นน้ำนั่นลูกนั่นน้ำหนึ่งหนึ่ง หนึ่งแก้วมาเอาขนมแม่กุ้งกินด้วยนะถุงหนึ่ง
อืม อร่อยดีขนม ขนมอร่อยจริงๆนะตลาดอันนี้นี่
มันสี
ตรงไหนเนาะไปไม่เคยเห็น
บอกยังไม่ได้เข้าไปข้างในเลย
แม่
อืมพวกข้างนอกที่เป็นขนม
ก็ไก่ภาษาเอไม่มีแม่เอกอ่านว่าก็ไอไก่เหรอ
ค่ะก็ไอ้ไก่ถูกต้อง
ถ้าเออ
เดี๋ยวก็เลยทองม้วนสุก
ก็ไก่สัก
อืมเนี่ยยังถูกต้องที่ชื่อมันตะวัดสมานบ่แม่น
แม่นมันทำให้แข็ง
บ่ใช่บ่ใช่ว่าทำไว้นานเขาทำแข็งไปเลยแหละ
ก็คือ แม่ทำให้หนูหน่อยค่ะของหนู
ก็ไอไก่
อ่ะลูกมา
ถูกไหม
ไก่
เอาไว้ไป
มันไม่มัน
เอา
มา
ไม่
ไปช่วยดู
ทำแบบนี้
เป็นไรหนูไม่ได้ตัวไม่เอก
ไม่เอาแบบนี้สวยแม่ใส่ถุงให้แล้ว
ไก่
นี่เหมือนปริศนาเลยป้ากุ้งดูเหมือนปริศนาเลย
แม่เนี่ยปริศนาคืออะไรเอ๊ะโอ้
ไม่ไม่ไปเก็บจานมาเลย
น่าจะต่างเนาะ
กินแล้วเก็บจาน
ช่วยแม่เก็บลูก
หนูชอบจะต่างหนูน่ารัก
อืม
ต่าง โอ้
นั่งก่อนลูกให้มันได้ก่อน
เขาขายสามกล่อง
คือมันจะกองสามกองเนาะ
ถือมาส่งกล่อง
เนี่ย
เธอนะทีมแล้วก็
เกือบอย่างนี้ไม่กิน
อร่อย
ชอบกินเลย
อืมอร่อย
ไม่ก็บอกพี่ว่ากำอะไรไว้ในมือน่ะ
เก็บของหน่อยสิเด็กๆก็กุ้งจะได้นอน
พอเป็นเก็บทุกวันทุกวัน
ที่นอน
พอจนเมื่อยใกล้กับบัวหลายเท่าไรได้บอกว่านี่มันเป็นมุน
เห็นไหมก็บอกว่าแล้ว
กินเซ็ตก็ร้อน
ๆเกิดแรงกับบัวได้ได้หน่อยหายใจบ่ออก
เยี่ยมแต่หนูก็ร้อน
ตีมาเด้อจ้า
เฮ้ยตุ๊กตา
เหลือแต่พักกินพักประมดคลิปนี้ลาไปก่อนเลยจ้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่เด้อจ้า
ตุ๊กตา